น่ากินไหมคะ แกงส้มน้ำเต้านะคะ ใส่ดอกแคลายๆค่ะ มาค่ะ ย่าจะแกงส้มนะคะทุกคน มันรีบแล้วก็เวลาไม่ได้ โทรศัพท์ก็ใช้งานอยู่นะคะ ก็เลย ปั่นพริกแกงโดยที่ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้ดูนะคะทุกคน ย่าก็ต้มปลานะคะ เสร็จแล้วก็ มาปั่นพริกแกง พริกแกงก็มีพริกขี้หนู กระชาย หอมแดงกระเทียมนะคะ วันนี้ไม่มีตะไคร้ทุกคน ยุ่งมืดซะก่อน ไม่ได้ไปตัด จะไม่มีปลาชิ้นนะทุกคน ปลาโขก ย่าโขกไปแล้วเรียบร้อยนะ เดือดแล้วนะคะ อันนี้เป็นน้ำเต้าเจ็ดลูกเมื่อเช้านี้ที่เด็ดมานะคะ ใส่หมดเลยทุกคน พรุ่งนี้เผื่อไปขายไก่ทาง ร้านกล้วยทอดก็จะตักไปเผื่อร้านกล้วยทอดสักถุง ฝาแก้วให้แม่หน่อยได้ไหม ฝาแก้วอยู่ข้างนอกหมอ
อะไรนะ
ฝาหม้อแก้วอะ ฝาแก้ว เอาเข้ามาข้างในแล้วเหรอ
ใช่พี่ยาหนูเอาไว้ข้างใน
อ๋อนี่ไง
กำลังคิดอยู่ว่าหนูจะ หนูจะต้องเอาหนังสือไว้ไหน
ดอกแครชุดนี้ดีหน่อย เพราะว่า ย่า ทำอะไรล่ะ เอา ยายาฆ่าแมลงเนาะ ไปราดโคนต้น เมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนนะทุกคน เพราะว่า มด มดแดงไฟอ่ะ มันเยอะมากเลยทุกคน แล้วมันก็พา อะไรขึ้นไปก็ไม่รู้ ทำให้ มันเป็นแมงอ่ะ เต็มไปหมด พอ พอดอกมันออกมานะ มันก็เป็น เป็นยังไงอ่ะ มีแมงเต็มเลย แต่รุ่นนี้ไม่มีเลย ดีจัง อ่ะ เอาผักชีกลับไป
วางไว้
โอ้ยติดก้นหม้อ เนื้อปลาติดก้นหม้อ <laughs> มันข้นจัดทุกคน ดูนี่ เหมือนน้ำยาเลย แต่มันจะไม่ข้นอย่างนี้นะ เดี๋ยวย่าใส่น้ำมะขามเปียกลงไปมันก็จะโอเค ใส่น้ำเยอะมากไปเราก็ไม่กินหมดใช่ไหม ต้องให้มันเยอะ ให้มันข้นเนื้อปลาเข้าไว้ ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะทุกคน ขอใส่ผงชูรสหน่อยนะคะ นี่เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ขอสองช้อนนะ สามช้อนก็ได้ เป็นสามช้อนอย่างนี้นะคะทุกคน ไม่รู้เค็มหรือเปล่า เพราะไม่ได้ใส่อะไรเลยทุกคน ก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปก่อนนะ อ๋อ จะว่าไม่ใส่ปลาร้าก็ไม่ใส่อะไรก็ไม่ใช่นะ แต่ตอนปั่นพริกแกงก็ใส่กะปิไปนิดนึง สักช้อนชาได้ ดู ดูความที่เนื้อปลามันข้นทุกคน ข้นตุ๊กเลย อย่างจะดีถ้ามีรสเค็ม นี่ใส่เข้าไป ผักได้ที่แล้วนะทุกคน ยาก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยนะคะ น้ำมะขามเปียกเนี่ยยายจะใส่ทีหลังสุด เพราะว่า ถ้าเราใส่ ผักมันยังไม่สุกมันจะแข็งทุกคน แต่นี้มั่นใจได้ว่าสุกแล้ว อืม เข้าทีเข้าท่า โอเคนะคะทุกคน ย่าว่าได้แล้วใช้ได้แล้ว รสชาติใช้ได้ ปิดแก๊สเลยนะคะ พอแล้ว หนึ่งถ้วยเล็กๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปนึงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยาวเลยทุกคนคลิปนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย